สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูแอดมินทำกับข้าวนะคะ วันนี้แอดมินจะมาทำข้าวผัดนะคะ เป็นข้าวผัดสูตรโต๊ะจีนนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง เป็นข้าวผัดสูตรโต๊ะจีนนะคะที่เขาทำวันนี้อยากลองทำกินดูค่ะว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ก็จะมีข้าวสวยนะคะ แล้วก็จะมีแครอท มีไข่ไก่นะคะ แล้วก็มีกุนเชียง แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ จะมีกระเทียม น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสปรุงรสภูเขาทอง แล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมของก่อนนะคะ เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ ก็มีไข่แล้วก็ตีเรียบร้อยแล้ว กระเทียมก็ตำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แครอท แครอทก็หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ กุนเชียงก็หั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ต่อไปเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนนะคะ เอากระเทียมลงมาเจียว แล้วก็เอากุนเชียงลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดกุนเชียงให้สุกก่อน พอกุนเชียงสุกดีแล้วนะคะ ก็เอาข้าวเทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็เอาไข่ที่เราตีไว้นะคะ เทลงนะคะ สูตรนี้จะ ตีไข่เทลงแบบนี้นะคะ ปกติเราผัดข้าวเราจะผัดไข่ให้สุกก่อนนะคะ แต่สูตรโต๊ะจีนนี้ เราจะเอาไข่ ลงแบบนี้นะคะ เราจะผัดไปจนกว่าไข่จะแห้งนะคะ ก็จะใส่ซอสหอยนะคะ กะเอานะคะ กะเอาเองเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปนะคะ มีซอสภูเขาทองใส่ลงไปเลยค่ะ โรยแครอทลงไปเลยนะคะ ใส่ผงนัวไปนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนะคะ สุดท้ายนะคะ โรยต้นหอมลงไปเลยค่ะ ดับแก๊สเลยนะคะ เป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมลองไปทำดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมคะ ไปทำให้เด็กๆทานดูนะคะ เด็กๆชอบค่ะ ข้าวผัดสูตรโต๊ะจีนนะคะ